Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Sunlight gliding through empty space, beyond cloudy skies, remind me of your dear face and love light in your eyes.
แต่งดอก
เรารู้ว่าแนวนี้ เป็นอย่างนี้แนวนี้เป็นอย่างนี้
การเดินทางของผมและเล็ก เกิดขึ้นจากความอยากรู้อยากเห็นชีวิตที่เปลี่ยนไปของผู้คนบนดอยสูงทางภาคเหนือ ในวันที่ไร่ฝิ่นหมดไปเมื่อกว่า 40 ปีก่อน นี่คือภาพที่เกิดขึ้นทุกวัน วัฏจักรการเดินทางของพืชผักเมืองหนาวแต่ละปีมากถึง 20 ล้านกิโลกรัม สร้างรายได้ถึง 450 ล้านบาท แก่ชาวเขา 13 เผ่า กว่า 30,000 ครอบครัวครับ
แม้ว่าเราสองคนจะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องของพืชเมืองหนาวที่โครงการหลวงนำมาให้ชาวเขาเพาะปลูกทดแทนฝิ่น แต่เมื่อได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง ถึงได้รู้ครับว่ามันไม่ง่ายเลย ที่จะทำให้พวกเขายอมรับกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น และยุติการปลูกฝิ่นลงอย่างสิ้นเชิง เราสองคนจึงตัดสินใจแยกกันเดินทางไปยังพื้นที่ต้นทางของพืชพันธุ์เหล่านี้ เพื่อดูว่าจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกชาวเขาเผ่าต่างๆ ที่เคยยากลำบากเป็นมาอย่างไรครับ
และผมก็มาถึงบ้านขอบด้ง ของชาวมูเซอร์ดำบนดอยอ่างขางนะครับ ที่เนี่ย เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จมาเมื่อกว่า
เอาไปใส่กับไม้ขายแล้วนะ
40 ปีก่อน
อ๋อ
บ้านจะหมอไปทางไหนครับ
ครับบ้านจะหมอใช่ไหมครับ
ครับผมไปทางไหนครับ และเป็นโชคดีของผม
ไปลำบากนิดนึงเดี๋ยวผมพาไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเข้า
ที่ได้มาพบเจ้าหน้าที่โครงการหลวงกำลังทำงานอยู่ในหมู่บ้านพอดี จูนเจ้าหน้าที่โครงการหลวงที่ช่วยพาผมมาพบกับผู้นำของชาวมูเซอร์ดำนะครับ บอกผมว่า ลุงจะหมอเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือที่เราเรียกกันว่าหมอผีนั่นแหละครับ
จะหมอ
ตู้น้ำชาอยู่ตู้น้ำชาอยู่
อ๋อต้มน้ำชาอยู่เนาะ อ๋อครับอันนี้เป็นรูปในหลวงเมื่อครั้งเสด็จ
และลุงจะหมอคนนี้แหละ
ครับในอดีต
กับพี่ชายที่ชื่อจลู
โดยที่จะมีจะหมอ
ที่เคยได้เข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะหมอนี่จะเป็นผู้นำชาวมูเซอร์ดำครับ โอ้
เมื่อปีพุทธศักราช 2513 พระองค์ท่านเสด็จมาที่บ้านขอบด้ง ลุงได้ถวายน้ำชาและทั้งสองพระองค์ก็ได้ประทับเสวยพระกยาหารที่บ้าน ชาวมูเซอร์ดำภูมิใจมาก ที่พระองค์เสด็จมาถึงบ้านคนที่เป็นชาวป่าชาวเขา นั่นทำให้พวกเขามั่นใจ ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงรังเกียจพวกเขาเลย
พระเจ้าอยู่หัวในท่านโปรดที่จะศึกษาชีวิตของประชาชนของท่านนะคราวนี้คนข้างล่างเนี่ย บนพื้นราบท่านก็ทรงทราบนะฮะแต่ว่านี้บนภูเขา ท่านไม่ทราบว่าเขาเป็นยังไงกันท่านก็เสด็จไป ประพาสต้นนะฮะไปตามบนดอยเนี่ย ท่านก็ถามเขาว่าเป็นยังไงอะไรต่ออะไรกันนี้เขาก็ ท่านก็ทรงทราบว่าเขาจนนะฮะท่านก็อยากจะ สงสารก็อยากจะช่วยให้เขาเลิกจนแล้วก็ เลิกทำผิดคือปลูกฝิ่นเนี่ยแล้วก็ให้รายได้ดีแล้วไม่ทำลายต้นน้ำลำธารเราอะไรเงี้ย เนี่ยฮะท่านนึกถึงเรื่องพวกนี้
การเสด็จพระราชดำเนินเข้ามาถึงพื้นที่ห่างไกลเช่นนี้ ทำให้พระองค์ทอดพระเนตรเห็นการทำลายป่าตามยอดเขาเพื่อปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอย ป่าต้นน้ำลำธารถูกทำลายลงอย่างมากด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาพื้นที่บนดอยสูงทางภาคเหนือของไทย ผลิตฝิ่นได้ไม่ต่ำกว่า150 ตันในแต่ละปี จนเกิดขบวนการค้าฝิ่นข้ามชาติขนาดใหญ่ ขบวนการค้าฝิ่นได้เข้าควบคุมเส้นทางขนส่งฝิ่น บนเทือกเขาอันสลับซับซ้อน หนึ่งในดินแดนที่ครั้งหนึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายว่า สามเหลี่ยมทองคำ
ถ้าช่วยชาวเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์บ้าง เขาจะเลิกปลูกยาเสพติดคือฝิ่น ถ้าพวกเราทุกคนไปช่วยเขา ก็เท่ากับช่วยบ้านเมืองให้มีความดี อยู่ดี กินดี และปลอดภัย ได้อีกทั่วประเทศ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานไว้เกือบ 40 ปีมาแล้ว คือจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถพิชิตความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ที่เรื้อรังมานานนับร้อยปี ให้หมดไปจากแผ่นดินไทยด้วยสันติวิธี ที่บ้านนอแลซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารที่สำคัญของโครงการหลวงอ่างขาง ชาวบ้านที่นี่นะครับเป็นชาวปะหล่องนับถือพุทธรักสงบ พวกเขาเคยตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เชียงตอง เมืองนายฝั่งพม่า ก่อนที่จะอพยพข้ามมาฝั่งไทย ลุงนาโมคนนี้แหละครับ ที่นำชาวปะหล่อง 28 ครอบครัวและพระภิกษุ อพยพมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่
ทำอะไรอยู่ครับลุง
แม้เหตุการณ์จะผ่านมาราว 30 ปีแล้ว แต่ลุงนาโมยังคงดูแข็งแรงไม่เหมือนผู้เฒ่าวัย 82 ปีเลยครับ ลุงนาโมยังได้เล่าเรื่องในวันที่ชาวปะหล่องได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป
ผมก็ขออนุญาตทหารเขาไป
ไปพบ
สบาย
ไปถวาย
ว่าพุทธรูปขออยู่ขอเป็นลูกเป็นหลาน
อ๋อเอาพระพุทธรูปไปถวายนะครับ
ครับเอาไปถวายครับ
อ๋อ
เป็นเผ่าอะไร เผ่าปลองครับโอ้มันมีครับ
เอา
ในประเทศไทยมีครับปลองมันมีครับ ในหลวงก็ จุกเจ้าเมียนเขามีที่อยู่ก็ ไม่มีครับผมว่าเขาเอา ปักยาฆ่าเนี่ยมี เอาเงิน5,000คือ ผมทางศาลา
อ๋อเงิน 5,000 บาทไปสร้างศาลา
ครับ เอาไปเรียกหมู่บ้านเอาช่วยกันสร้างครับ
พื้นที่เขาหัวโล้นที่ลุงนาโมและพี่วิลักษ์เจ้าหน้าที่โครงการหลวงรุ่นบุกเบิกพาผมไปดูนั้น ในอดีตเคยเป็นไร่ฝิ่น เวลานั้นทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่โครงการหลวง ต้องช่วยกันทำงานอย่างหนักเพราะปัญหาหน้าดินพังทลายจากการตัดไม้ทำลายป่า และปัญหาการลักลอบปลูกฝิ่นและขายฝิ่นยังมีอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งในช่วงแรกที่โครงการหลวงเข้ามาส่งเสริมให้ปลูกพืชเมืองหนาว การปลูกฝิ่นก็ยังมีอยู่
มันสมัยก่อนมันก็เปิ้นก็ว่ามันผิดปลูกไปเรื่อยๆปลูก
<laughs> มันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นตามแถวนี้นะครับแล้วก็ปลูกกันเยอะไหมครับแถวแถวไหนครับแถวแถวนี้เลยหรือเปล่าครับ
ครับครับ ปลูกกันเยอะครับ แถวนี้ก็ปลูกกันเยอะครับแถวนี้
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น เขาหัวโล้นนะเป็นดอยหัวโล้นเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมันไปเที่ยวถางเพื่อที่ปลูกฝิ่นนะ
อืม ครับ
สภาพพื้นที่อย่างที่นะเมื่อก่อนนั้นมันจะเป็นดินแดง
แบบเป็นภูเขาโล้นๆสีแดงๆ
โล้นๆนะ ครับครับ
ไม่ใช่เขียวๆอย่างที่ทุกวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขียวอย่างนี้ ครับครับ
เราต่างก็รู้ว่าชาวเขาในอดีตนั้นคือผู้เผาป่าทำไร่เลื่อนลอยและโยกย้ายถิ่นเมื่อพื้นดินหมดความอุดมสมบูรณ์ สำหรับชาวมูเซอร์ดำที่บ้านขอบด้งของลุงจหมอเมื่อ 40 ปีก่อน ก็มีปัญหาไม่แตกต่างกันครับ ทั้งลุงจหมอบ้านมูเซอร์ดำและลุงนาโมบ้านปะหล่อง ต่างก็เป็นเพื่อนร่วมเหตุการณ์ในยุคดอกฝิ่นบานสะพรั่งบนดอยอ่างขาง และยังจำได้ดีถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ปลูกแถวนั้นก็ได้อยู่
สมัยก่อนนั้นชาวมูเซอร์ดำปลูกข้าวไว้กินปลูกข้าวโพดไว้เลี้ยงสัตว์ และปลูกฝิ่นไว้ขายเพื่อซื้อของจำเป็น พวกเขาจึงใช้วิธีเผาป่าทำไร่เลื่อนลอยและโยกย้ายไปเรื่อยๆ
พี่จำรัดครับตอนนั้นที่ทำอะไรบางอย่างเนี่ยครับแล้วตอนนั้นนี่ยากไหมครับ
สมัยนั้นก็คือเป็นช่วงที่ ฝิ่นกำลังมีการปลูกมากนะซึ่งในบริเวณอ่างขางนี่ก็เป็นแสนแสนไร่นะครับ
ครับ
บางทีก็มี ชนกลุ่มน้อยนะครับ
ครับ
เขาก็ขนฝิ่นผ่านที่ทำงานของเรา
ครับผ่านพื้นที่ของเราใช่ไหมครับ
สมัยนั้นก็คือ พื้นที่ที่นี้เราก็กลัวกันเจ้าที่เรากลัว
ครับ
ทำงานกลัวก็ต้องมีการพกปืนด้วยสมัยนั้นนะครับ
ลุงจหมอเล่าว่าหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาไม่นาน ก็ได้พระราชทานวัวและควายมาให้เลี้ยง และทรงบอกว่าจะส่งเสริมให้ปลูกกาแฟและไม้ผลอย่างอื่นแทนการปลูกฝิ่น ชาวบ้านจะได้อยู่เป็นหลักแหล่งโดยไม่ต้องโยกย้ายไปไหนอีกครับ การเสด็จพระราชดำเนินลงพื้นที่ด้วยพระองค์เอง ทำให้ทรงทราบปัญหาที่แท้จริง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่พระราชทานให้พวกเขาอย่างไม่ถือพระองค์ ด้วยความเข้าใจและเห็นใจในความทุกข์ยากเดือดร้อนของผู้ที่อยู่ห่างไกลการพัฒนาและไร้ที่พักพิง เหล่านี้เองที่ทำให้พวกเขาเชื่อมั่น และพร้อมยอมรับในสิ่งใหม่ๆที่พระองค์ทรงนำมาให้พวกเขา ทุกๆวันจูนเจ้าหน้าที่โครงการหลวง มาตรวจแปลงสตรอเบอรี่ของชาวบ้าน จุดไหนที่ทำได้ตามมาตรฐานก็ชื่นชม แต่ถ้าไม่ถูกก็จะตักเตือนกันตรงๆพร้อมกับให้กำลังใจกันไป
อันนี้ก็ไม่ผ่านเป็นโรค ใส่ไปแล้วเดี๋ยวมันจะเน่าเชื้อราจะขึ้น
เพื่อสร้างมูลค่าทางการตลาดให้กับสตรอเบอรี่บ้านขอบด้ง
ไปแล้ว เนี่ยถ้าอย่างนี้มันโอเคใช่ไหมเดี๋ยวเราดูด้านนี้ด้วย
ของชาวมูเซอร์ดำ การทำงานของจูนในวันนี้ไม่ต่างอะไรกับเจ้าหน้าที่โครงการหลวงเมื่อกว่า 40 ปีก่อน
แต่งดอก
ที่ดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริ
นี่แต่งไม่หมด
ต้องช่วยให้คนอยู่ได้ป่าอยู่รอด
ใช่ครับ นอกจากแต่งดอกแล้วเวลา
ระหว่างที่พี่ฟอร์ดอยู่ที่โครงการหลวงอ่างขาง ผมก็แยกเดินทางไปที่ดอยอินทนนท์ครับ พื้นที่นี้เองที่เป็นที่ตั้งของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์1 ใน 4ของสถานีวิจัยของโครงการหลวง เพื่อส่งเสริมการเพาะปลูกตามแนวพระราชดำริให้แก่ชาวเขา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวม้งกับกะเหรี่ยงทั้ง 9 หมู่บ้านครับ
ครับผม ไม่หลอกครับ บ๊ายบาย
กว่า 40 ปีที่โครงการหลวงดำเนินการตามแนวพระราชดำริจนมาประสบความสำเร็จและช่วยพลิกฟื้นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาให้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ณ วันนี้งานของพระองค์ท่านยังไม่เคยจบสิ้นแต่ยังคงเดินหน้าเพื่อขยายผลสำเร็จไปสู่พื้นที่ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง
ไม่ต้องทำซ้ำกันก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
บนดอยอินทนนท์ยังมีหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงอีกไม่น้อยที่ยังยากจนและห่างไกลจากการพัฒนา และผมก็ได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปในพื้นที่ธุรกันดารของบ้านเมืองอางที่โครงการหลวงกำลังเริ่มเข้าไปบุกเบิกช่วยเหลือ จากที่เป็นเพียงทางชาวบ้านเดินก็ต้องทำถนนเข้าไปเพียงเพื่อให้รถพอที่จะวิ่งเข้าสู่หมู่บ้านพื้นที่เป้าหมายในการทำงานครั้งนี้ ที่นี่ผมได้พบผู้อำนวยการสถาน